ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Hall X Zeed นะครับ และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่นั่นก็คือ Battlefield สามในโหมด Multiplayer อีกแล้วนะครับ งั้นเราไปลุยกันเลย ไป วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย ศัตรูอยู่ด้านหน้าปาระเบิดไปคว้างระเบิดไปแล้ว เรียบร้อยไม่รอดแน่ เรียบร้อย ไม่รอด เฮ้ย
Soldier spotted. Over.
นึกว่าถ้าโดนนี่ซวยเลย เฮ้ย ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างหนึ่งตัว ยิงมัน โดนสไนยิง มัน มันโหดมาก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เฮ้ยเนี่ย
Spotted. Over.
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ลบ รอดแล้ว รอดแล้วโว้ย รอดแล้ว ข้างหน้ามีหนึ่งตัว แต่มันจะมาทางเราหรือเปล่า อืม เฮ้ย ข้างบน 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 ไอ้ตายอุ๊ อื้อหือ ไม่ตายด้วย เห็นได้ไงวะ ข้างบนใช่ไหม ข้างบนใช่ไหม ถึงป่าวะ ไม่ถึง ยิงดิ เออ ไม่โดนอีก เฮ้ย เอา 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 อะไร อะไร ตกใจหมด
Come and get your meds.
เอา ตายไปแล้ว เออ เฮ้ย ข้างหน้ามีป่ะ ไม่มี ไป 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 วิ่งไป เฮ้ย ข้างหน้าหนึ่งตัว ข้างหน้าหนึ่งตัว เรียบร้อยล่วงไปแล้ว ข้าง ข้าง ข้างซ้าย ข้างซ้าย ซ้ายเรา ซ้ายเราเนี่ย โอ้เต็มเลย จบชีวิตเพื่อไม่ทันอีก เราจะมาตายกับมันด้วยใช่ไหม อื้อหือ ลบ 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 มันอยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ย ไป ไม่มีแล้วใช่ไหม ไป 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 วิ่งไป เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ข้างบนหนึ่ง ข้าง ข้างบน ข้างบน ข้างบนเต็มเลย
Get your meds.
ตาย ตาย เอ้า อื้อหือ ตาย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยจริงๆนะครับ
Here are your meds.
ทางไหนทางไหนอุ้ยอื้อหือ ล่วงเลย โดนมันฆ่าอีกแล้ว เฮ้ยเพื่อน เรียบร้อย ช่วยเพื่อนเอาไม่ทัน
Yeah, I've got an enemy soldier.
เฮ้ยนู่นนู่นนู่น อื้อหือ ว่ายน้ำว่ายน้ำหลบก่อน ไปไป เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ยนู่นนู่นนู่น มีบางอาจมากมายิงเพื่อนฉันมายิงเพื่อนฉันเออ ตายเลย ต้องแก้แค้น งานนี้ต้องมีแก้แค้นอย่าลุมดิพวก อย่าลุมอย่าลุมเอ้า อะไรวะ แม่งมีทั้งหน้าทั้งหลังเลย
Okay, I'm throwing a grenade.
อืมจะเอายังไงกันแน่เนี่ย เอาดิยิงดิยิงโอ้โหกูโง่มาก โง่จริงๆมากโง่โง่มาก ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย แม่งเอ้ย เมื่อกี้ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ไปดิเออ ข้างหน้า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  เอาเอาเอาวิ่งติดเอาเอาเอา ติดอ่ะวิ่งแล้วติด ปาระเบิดไป ขอสักตัวเถอะ บุ้ม เอาเอายาไปรับยา วิ่งไปเลยบุกไปเลยบุกไปเลย อย่ากลัวอย่ากลัว เรียบร้อยครับอย่ากลัวอะไรของมึงฮะ ตายเถอะอย่างนี้ครับตายเถอะ ตายเถอะครับ ตายเถอะครับ ตายครับเออ ไปมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยเออ อะไรขว้างระเบิดมาทำไม ตาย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 เออเรียบร้อยฆ่ากูนะ หล่อจริงช็อตนี้ร้ายเขา อ้าวตายป่ะตายป่ะ แต่ไอ้ตายดิเอ้าไม่ตายวะ แม่งมีกล่องเหรอ เพื่อนฉันมาช่วยแล้ว แกฆ่าเพื่อนฉันแน่ ข้างหน้าข้างหน้า โอ้โหข้างหน้าเต็มเลย โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยเออ ชีวิตชีวิตอือ เอ้าโดนได้ไง สงสัยหลังโผล่ นอนก่อนถอนนอนก่อน เอาดิเออ วิ่งไปวิ่งไป ไม่ใช่ไม่ใช่ วิ่งไปวิ่งไปเลย รู้ว่าข้างบนเยอะข้างบนเยอะใช่ไหม อยู่ไหนอยู่ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ไปไปแล้วไปกันหมดแล้วเหรออืม เขาระเบิดไปแล้ว โดนบ้างเถอะ ผู้ยิงอะไรเนี่ย ครับเดินเข้ามารอครับเดินเข้ามารอ อืม ยิงยิงมันยิงมันยิงมันยิงอือหือ ไม่ตายอ่ะ ปาระเบิดไปแล้ว หวังว่าจะช่วยได้บ้าง เอ้ย ช่วยได้ โอ้โหโอ้โหอุ้ย ไหนดูหน่อยสิ ตายตายอ้าวโอ้โหเกือบ โง่อีกแล้ว เอ้า เออ เราชุบชีวิต ข้างหลังไม่มีแล้ว เอ้ามีนี่มีเหรอมีเหรอวะอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนเอ้า เอาเลยเอาเลยเอื้อตาย แล้วกระโดดชุบชีวิตมา นี่นี่นี่เอา เอา เอาดิ เอาดิ เอ้ย อื้อหือ โอ้โห เต็ม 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 เอาไประเบิดไป
If the enemy take another five of us, that's it. We're fucked.
เฮ้ย เอ้า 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 ไม่ใช่แล้ว เออ แพ้ครับ เศร้า เศร้าแป๊บ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย